คดีนี้ไปดูเรื่องความรักบังตาบังใจด้วย เรื่องไม่น่าเกิดก็เกิดได้
สวัสดีครับผมร้อยตำรวจตรีสุทธิศักดิ์มนเทียนทองตำรวจชุมชนสัมพันธ์สน.ปทุมวันผู้เสียหายก็ไปเที่ยวผับ
นายคนนี้เข้าไปเที่ยวในสถานบันเทิงกำลังนัวเนียมีความสุขกับสาวบริการในร้านครับถูกใจกันมากเลย
เปิ้ลจ้า พี่รักเปิ้ลจริงๆนะเกิดมา พี่ไม่เคยรักใครเท่าเปิ้ลเลยนะ
นั่น
จริงๆนะพี่อะ
ขนาดนั้น
รักจริงหวังแต่งเลยนะแต่เนี่ยร้านก็จะปิดแล้วอะเราไปต่อกันที่ห้องพี่กันไหม
อ้าว แหม่ โอ้
อืม ยักหน้าแปลว่าโอเค
อ้าวขนาดนั้น
อืม อืม
ร้านปิดก็ไปกันแล้วครับพากันไปบ้านแล้วครับก็คนมันรักกันได้อ้าวพอถึงบ้านครับ
อืมมาจ้ะที่รักอืมอะไรน้อง
เอายังไงยังไงยังไงเฮ้ยเฮ้ย
อืม อืมเดี๋ยวแป๊บนึงนะ เอ้ย มา อืม เป็นใครเนี่ย
อ้าว ก็เปิ้ลไงล่ะคะ
อะไรอ่ะเฮ้ยนี่มันตัวอะไรวะเนี่ยกระเทยด้วยไม่ใช่ผู้หญิงด้วยกระเทยหน้าผีด้วยว้ายตกใจสองรอบสามรอบเลยแล้วเนี่ยได้หมดนะคะตกใจโอ้ยไม่ไหวไอ้โหงต้องถามอีกทีตัวแกเป็นตัวอะไรเนี่ย
อ้าว ก็เปิ้ลไงล่ะคะ
บ้านไหน
เปิ้ลที่พี่บอกว่ารักจริงหวังแต่งไง
บ้านเป็นกระเทยเหรอเนี่ย
ใช่ค่ะแต่ผู้หญิงทำได้ยังไงเปิ้ลก็ทำได้อย่างนั้นนะคะ
โอ้
ไม่เอาเอ็งออกไปเลย
จะให้ไปเฉยๆเลยเหรอคะ
ยเปิ้ลน่ากลัว
เออสิ แล้วเอ็งจะเอาอะไร
ก็เปิ้ลน่ะเสียผีให้กับพี่แล้ว
เป็นผีไปแล้วจะเสียผีได้ไงอ่ะ
ไม่รู้ไม่ชี้เปิ้ลมาแล้วเปิ้ลต้องได้อะไรกับบ้างแหละ กระเป๋าตังค์นี่แหละ
เฮ้ย
เอาเฮ้ยเปิ้ลไปแล้วโอ้โหเปิ้ลน่ากลัว
ผีเฮ้ยบ้า เฮ้ยจูบมันไปแล้วด้วย
เอานั่นถึงกับไม่กล้าอะไรตามเลยได้แต่นั่งด่าโอ้โหกลัวมันหันกลับมาสิงใช่ไหมล่ะ
ไปเที่ยวผับกันมันมืดไปเจอสาวสวยมากก็ไปต่อกันปรากฏว่าผู้หญิงที่มาด้วยเนี่ยเขาเป็นสาวประเภทสองสาวคนนี้ก็เลยถือโอกาสก็ฉกเงินสดไปเรียบร้อยเลยเขามาแจ้งความให้เจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยติดตามตัวมา
น้องกระเทยครับ ถามคำคนแน่ไหมน้อง สงสัยจริงๆนะ
ขอขอบคุณร้อยตำรวจตรีสุทธิศักดิ์มนเทียนทองเจ้าหน้าที่ตำรวจชุมชนสัมพันธ์สน.ปทุมวันเจ้าของเรื่องกระเทยรูดทรัพย์